จึงได้เยอะเลยนี่นะ อะโธ่
นี่ครับ ปลานิลครับ
รู้อยู่เขารู้อยู่แล้วว่าปลานิลนะ
สดวันนี้ก็เป็นแดกสแต็กแนะนำเหมือนเด้อบ่ต้องคือมานั่งกินทั้งโบกดอก เบิ่งได้นี่โลดคนกิน บ่มีหยัง
เมี่ยงเนาะ
เมียงครับเมียง นครพนมเรียกเมียง
เมี่ยงนะเนาะ
สกลจักเรียกหยังบ่รู้เมียง นี่ครับเบิ่งเบิ่งการสแต็ก
มันกัดสแต็ก
อ่าอ่าห้องเออ
ไปตายอดตายอยากมาจากไสนะ
บ่กินของตั้งแต่สงกรานต์ครับเริ่มมากินมื้อนี้เออ
ที่เรามิ้วเขา
บ่กินของมาในสงกรานต์อ่า นี่ครับเบิ่งเอา สุดยอดขนาด อันนี้เบาเจียมนครพนมนะครับ
อืมชอบ
อืมนี่วิธีการกินข้าว
เอาเมียมา
ปั่นคำใหญ่มันบกตูม ยัดเข้าปากแซ่บเสย
เอิ้นหลายมากินเหล้า
อ่าเป็นไงครับ
ถ้าแตกถ้าเข้าอย่างเดียวเลย
เราบ่แดกกินได้ครับ แซ่บเสย เป็นไง
ครับ
อืมอืม เอายกก่อนยกก่อนเออแค้นแล้วแค้น
เออ
แค้นคืออะไรภาษาไทย
แล้วคือติดคอ
เออ
ติดคอ
ติดคอคือยังไง
บ่บ่แม่นโกรธแค้นบ่
ติดคอไม่เหมือนติดจีนนะ น้องมีลายครับ คุณว่าเหรอ
บานคร สาธิตวิธีการกินปลาเผานะครับ กินไม่ได้เหรอบ่ต้องสแต็กเด้อสูเด้อ
กูจะโลกสวยนะ
สูบ่ต้องโลกสวยดอกกูโลกบ่สวยดอกนะ เมา เอ้ยเบิ่งมันกินนะ เป็นไงพี่น้อง
มันต้องเรียมันต้องเรียกยี่ห้อบ่ครับนี่คันคันกินเหล้าแบบนี้
เออ
กินแล้วสั่นโดดๆดาดๆจังซี้
ซ้ำนี่ล่ะเพราะว่าบ่มีหยังยก
ผมตื่น
ว่าจะ